กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจขอนำเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎ การพยากรณ์ในวันนี้จะใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทซึ่งผู้วาดคือท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธ ในการประกอบการพยากรณ์นะคะ ใช้ไพ่ชุดนี้ในการประกอบในการพยากรณ์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Black Rutile Quartz นะคะ เป็นแก้วขนเหล็กนะเขามีอายุเนี่ยเป็นพันปีเลยทีเดียวนะคะ เบเนี่ยจะพกพาเขาเนี่ยไปทุกที่เลยนะ เวลาไปพบกับลูกค้าพยากรณ์คุณสมบัติของเขานะคะ ช่วยในการปกป้องภูตผีปีศาจแล้วก็ ช่วยปกป้องพลังลบของลูกค้าที่มาดูดวงกับเบค่ะนะคะอืมเนี่ยที่มีพลังลบนะคะ ที่มีพลังลบๆที่ติดตัวลูกค้ามานะคะอืมเนี่ยนี่ก็จะช่วยได้ช่วยเราปกป้องได้นะคะ หินอันนี้นะคะมีอายุเนี่ยเป็นพันปีเลยทีเดียว แล้วหิน คุณภาพดีเกรดพรีเมียมดีแบบนี้นะคะเบยิปซีคลายใจเนี่ยได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ ที่ร้านสโตนบิริเวอร์ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ หากท่านใดเนี่ยมีความสนอกสนใจนะคะ ก็ไปรับชมไปชื่อไปซื้อหรือไปเช่านะคะ ไปบูชาได้ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศค่ะนะคะ ก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจ ประชาสัมพันธ์ก่อนค่ะ อันนี้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเบค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม นะคะ ส่วนท่านที่ต้องการแอดไลน์ ไอ ดี ของเบนะคะ B A Y T A R O T B A Y T A R O T เบทาโร่นะคะ เอาไว้สำหรับมาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจค่ะนะคะ แบบ face to face แบบตัวต่อตัวนะคะ สามารถดูทางวิดีโอคอลไลน์ได้ด้วยนะคะ วงเล็บมีค่าใช้จ่ายค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาเริ่มพยากรณ์ดวงกันเลยดีกว่า สำหรับท่านที่เกิดนะคะ ในราศี กรกฎเนี่ยก็คืออยู่ในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะสำหรับท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการพยากรณ์ ดวงนะคะ ในเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎที่เกิดตามในระหว่างวันที่นี้ละค่ะนะคะทำไมถึงเป็นราศีกรกฎล่ะ คนที่เกิดวันที่นี้นะคะ เพราะว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยท่านเป็น ประธานของจักรวาลบนโลกใบนี้เลยนะคะของบนของจักรวาลของเราเนี่ยในกลุ่มดาวในจักรวาลพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นประธาน เวลาพระอาทิตย์ท่านเคลื่อนตัวไปตามจักเอ่อจักรราศีต่างๆทั้งสิบสองราศีเนี่ย ท่านได้ผ่านมาในนะในวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมเป็นในช่วงเอ่อชั่วโมงนะคะเป็นในช่วงวันนั้นชั่วโมงนั้นนาทีนั้นวินาทีนั้นลิปดาองศาลิปดานั้นนะคะ ท่านก็เลยอยู่ในช่วงของราศี กรกฎ นะคะแต่ถ้าเกิดดาวอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยนะคะท่านที่เคลื่อนย้ายเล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 ย ในในช่วงในช่วงชั่วโมง นาทีวินาทีองศาลิปดานั้นไปนะคะก็จะเป็นราศีอื่น นะคะเป็นลัคนาราศีอื่นแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยได้โคจรมาในช่วงชั่วโมงนั้นนาทีนั้นวินาทีนั้นองศานั้นลิปดานั้นก็อยู่ในช่วงของราศีกรกฎ นะคะอันนี้ไปอธิบายแบบคร่าวๆนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยสามารถที่ไปเรียนรู้ได้นะคะที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะนะคะแต่วันนี้เบยิปซีคลายใจ พยากรณ์โดยใช้ไพ่ทาโร่ในการประกอบคำพยากรณ์ค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจจะดูดวงให้ท่านละค่ะนะคะ เอาละค่ะ เริ่มนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เอาละค่ะเบยิปซีคลายใจนะคะขออนุญาตตัดไพ่เนี่ยครึ่งหนึ่งแทนท่านที่เกิดราศีกรกฎ แล้วก็เลือกไพ่ออกมาเนี่ยสิบใบแทนราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ ครบแล้วค่ะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยจัดอยู่ในธาตุน้ำนะคะ และท่านที่เป็นราศีกรกฎธาตุน้ำตัวท่านเองก็จะเป็นผู้ที่ทำไมคะมีจิตใจที่ชื่นฟังธาตุน้ำเราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่ามันรู้สึกเย็นสบายนะคะมีความชุ่มชื่นนะคะและน้ำเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่สร้างโลกเป็นผู้ที่สร้างสิ่งที่มีชีวิตทำให้สิ่งที่มีชีวิตอย่างต้นไม้อย่างตัวเรามีความสดชื่นค่ะนะคะและท่านที่เกิดธาตุน้ำเนี่ยท่านที่เกิดราศีกรกฎแทนตัวธาตุน้ำเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็เลยส่งผลให้ตัวท่านเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความยืดหยุ่นที่ดีนะคะมีในเรื่องของเอ่อการ communication ที่ดีการติดต่อสื่อสารที่ดีมีในเรื่องของเอ่อการที่แบบว่า ทุกสถานการณ์เนี่ยตัวท่านมีความสามารถที่จะสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้นะคะในทุกๆสถานการณ์ค่ะแบบมีคุณภาพค่ะนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ อืม เอาละค่ะ ไพ่ก็สวยหลายใบเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎเห็นไพ่ครบทุกใบไหมคะไหนดูซิ อืม เอาละเห็นไพ่ครบทุกใบแล้ว สวยงาม อืม ใบแรกนี่นะคะ อันเนี้ย เอ่อตัวท่านเองเนี่ยอันนี้ Wands Queen of Wands Queen of Wands เนี่ยเป็นตัวไพ่เองเนี่ยนะคะเขามีธาตุไฟ แต่ตอนนี้ เราอะดูให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ซึ่งตัวที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยตัวท่านเองเนี่ย เป็นธาตุน้ำจัดอยู่ในมีมีธาตุน้ำเนี่ยครองอยู่นะคะครองราศีนี้อยู่ เห็นไหมดังนั้นตัวท่านเองเนี่ยก็เลยเป็นผู้ที่ทำไมคะ มีในเรื่องของความเฉลียวฉลาดมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงแล้วก็ช่างสังเกตด้วยช่างเรียนรู้แล้วก็ชอบพัฒนานะคะศักยภาพเนี่ยอยู่ตลอดเวลาศักยภาพ ของตัวเองชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเห็นไหม ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ นะคะมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงนะคะช่างสังเกตด้วยอ่ะ นะคะ <laughs> เป็นผู้ที่มีความช่างสังเกตนะคะ มีบางทีก็มีเซนส์มีเรื่องเซนส์มีเรื่องลางสังหรณ์ด้วยนะมีความลึกลับ ในด้านดีค่ะนะคะอยู่ในด้านดีเห็นไหม เก่งในเรื่องของภาษาภาษาด้วยนะคะ เห็นไหมดวงท่านเลิศนะ แล้วก็นี่การเงินเป็นไงคะมาหลายด้านมาหลายทางการเงินเป็นไงคะลื่นไหลดีสวนกระแสนะเนี่ยดูสิการเงินเนี่ยมีมาหลายทางมาทุกด้านเลยสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะลื่นปรืดลื่นปรืดลื่นปรืดคำว่าลื่นปรืดนี่นะคะเบยิปซีคลายใจเนี่ยติดมาจากอาจารย์นะคะ masterprin dot com นะคะใน Channel YouTube Channel นะคะ masterprin dot com เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ที่นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องราวของ เอ่อ จิตวิญญาณค่ะแล้วก็เรื่องปรัชญาของชีวิตการนำชีวิตให้ ประสบความสำเร็จให้มีทางออกในการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆท่านใดที่สนอกสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณจิตวิทยาปรัชญาการดำเนินชีวิต ลองไป search ดูได้นะคะในช่อง YouTube ของท่านอาจารย์ปริน masterprin dot com ค่ะทฤษฎีกลับหลังหันค่ะฟังแล้วได้ประโยชน์มากนะคะเบชอบไปฟังประจำเลยค่ะนะคะเลยแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยลองเข้าไป search รับฟังดูรับชมดูนะคะอันนี้การเงินเป็นไงมาหลายทางเลยทีเดียวค่ะลื่นปรืดลื่นปรืดค่ะ <laughs> เรียกว่าเงินไม่ขาดมือนะคะสำหรับท่านที่เกิด ราศีกรกฎนะคะส่วนกระแสจริงๆเลยค่ะนะคะแล้วได้เพื่อนดีด้วยคนใกล้ชิดคนเอ่อคู่ค้าผู้ค้าหุ้นส่วนต่างๆเพื่อนฝูงเป็นไงคะโหน่ารักมากเลยเนี่ยดีเห็นไหมคะเนี่ยเลิศจริงจังจริงใจกับคุณทุกคนนะคะเนี่ยเปิดงานไปเนี้ยหน้าที่การงานเนี่ยต้องแบบว่า มีความแบบช่วยกันคนละไม้คนละมือร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมคะเนี่ยได้เพื่อนดีเห็นไหมเพื่อนร่วมงานดี เห็นไหมเออธุรกิจก็ดีตามด้วยนะคะเพราะว่ามีคนรอบๆตัวคนในวงสังคมดีแบบนี้ ชีวิตดีดีค่ะราศีกรกฎ <laughs> เอาละค่ะคราวนี้เราดูต่อนี่อันนี้ที่อยู่อาศัยเป็นไงคะมีความแบบอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเบบอกแล้วไงคะว่าดวงของท่านเนี่ยสวนกระแสจริงๆเลยมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งค่ะนะคะในที่ทำงานก็ดี นะคะที่บ้านก็ดีบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยถ้าเป็นที่ทำงานที่ทำงานก็เป็นไงคะส่งเสริมตัวคุณคุณอยู่แล้วคุณก็มีความสบายอกสบายใจในที่ทำงานการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไม่มีนะคะคุณยังคงปฏิบัติหน้าที่การงานอยู่ในออฟฟิศในใน องค์กรแห่งนี้ละค่ะนะคะและก็ที่อยู่อาศัยก็ดีด้วยการโยกย้ายเคลื่อนย้ายไม่มีค่ะนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ เห็นไหมมีความสุขถ้าเป็นในครอบครัวก็คือทุกคนในครอบครัวก็อยู่กันด้วยความรักนะคะความเข้าอกเข้าใจมีความอบอุ่นค่ะนะคะดวงสวนกระแสจริงๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ นะอันนี้เนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้นี่นะคะกำลังได้รับข่าวดีกิจการดีหรือว่าสำหรับองค์กรที่กำลังเปิดฟื้นฟูบริษัทใหม่ในเดือนพฤษภาคมนี้ตัวท่านเองก็มีโอกาสได้ลูกน้องใหม่นะเห็นไหมมีคนมาสมัครงานกับท่านใหม่ลูกน้องใหม่ แล้วก็ลูกหลานบริวารของท่านเองก็ไม่ดื้อรั้นนะคะเออเห็นไหมน่ารัก นะคะมีความอบอุ่นจริงๆเลยนะแล้วถ้ามีลูกน้องมาสมัครงานใหม่กับคุณลูกน้องที่มาสมัครงานก็เป็นคนดีเป็นเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องหน้าที่การดีการงานดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีควบคุมดูแลได้ง่ายด้วยนะคะดูสิเห็นไหม คือเราไม่ได้ไปควบคุมไปไปบังคับไปข่มขู่ไปบังคับเขานะคะในที่นี้หมายถึงว่าการร่วมงานกันการดูแลกันการถ่ายทอดงานอะไรอย่างเงี้ยมันราบรื่นถ้าได้ไพ่แบบนี้ นะคะได้ลูกน้องดีมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องงานแล้วก็มีการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องหน้าที่การงานให้กับคุณดีผู้ที่เกิดราศีกรกฎค่ะนะคะเอาล่ะเรามาดูตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นี่บอกให้ได้เลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ธาตุน้ำดังนั้นเนี่ยตัวเอ่อตัวราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำนะคะแต่ไพ่ใบนี้คือธาตุไฟคือตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในธาตุน้ำดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองก็จะต้องพยายามนะคะใช้ในเรื่องของการ คำพูดการติดต่อเจรจา การโน้มน้าวจิตใจอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องหากว่า เอ่อมีในเรื่องของสิ่งที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้ตัวท่านเองจะต้องพยายามนะคะทำใจให้สบายๆทำจิตใจให้ผ่องแผ้วทำใจให้เย็นๆการพูดคุยการติดต่อเจรจาก็ไม่รีบไม่ร้อนนะคะเออเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆคุยค่ะนะคะทุกอย่างต้องผ่านพ้นเนี่ยไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะแต่ดวงแต่ดวงของท่านเองเนี่ย ที่ดูไพ่หลายใบผ่านมาดวงท่านอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะคะเพื่อนฝูงก็ดีลูกน้องบริวารก็ดีนะฮะแต่อาจจะมีบางเรื่องบางราวที่ต้องเป็นอะไรที่ท้าทายท่านอะหรือมันมีอะไรที่ยังต้องใช้ในเรื่องความสามารถใช้ความใช้ความท้าทายของท่านอยู่อะไรแบบนี้ตัวท่านเองก็ต้องทำไมคะ ไม่วู่วามไม่ใจร้อนต้องใจเย็นๆแล้วก็พยายามใช้คำพูดใช้ในเรื่องของความรอบรู้ความสามารถศักยภาพของท่านเนี่ยออกมานะคะอืมออกมา ดำเนินออกมาใช้ นะ อืม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ หุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคู่ครองก็ได้สำหรับท่านที่ไม่มีคู่นะคะรอก่อนเดือนนี้คู่ยังไม่มา <laughs> นะคะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่อความเข้าใจผิดนะคะความ เอ่อ ความเข้าใจผิดกันหรือว่าคำพูดที่มีออกรสออกชาติกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้ต้องดูแลเอาอกเอาใจใส่ความรักให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะคะหรือคู่ครองของท่านอาจจะไม่ค่อยสบายอะไรแบบนี้ต้องทำไมคะ ต้องเอาอกเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด สักหน่อยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ต้องการทราบว่าเอหุ้นส่วนที่จะมาลงทุนกับท่านเนี่ยคือท่านมีโครงการใหม่แล้วล่ะที่จะลงทุนแล้วก็ถ้าเกิดมีหุ้นส่วนจะมาร่วมหุ้นลงทุนกับท่านด้วยหุ้นส่วนมีเงินไหมในนี้ก็บอกเลยนะหุ้นส่วนยังไม่มีเงิน นะคะอืม ก็หุ้นส่วนไม่มีเงินแต่หุ้นส่วนอาจมีความรู้หุ้นส่วนอาจจะมี connection อะไรดีๆก็ได้นะคะอืมอ่ะดูต่อ อันนี้เรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางยังไม่มีค่ะนะเนี่ยยังไม่มีการเดินทางยังยังอาจจะต้อง เอ่ออยู่ในใน ที่ที่ของคุณอยู่อยู่ในพื้นที่ของคุณอยู่นะคะการเดินทางยังไม่มีนะคะ เออเนี่ยยังไม่มีแล้วก็ในเรื่องของ สุขภาพนะคะทำไมคะต้องระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อจิตใจนะสุขภาพเนี่ยต้อง รักษาจิตใจให้ผ่องแผ้วให้ให้มีสติให้มีสมาธินะคะ อันนี้ในไพ่รู้สึกมันจะแบบแปรปรวนปรวนแปรไปสักหน่อยนะคะเออเนี่ยสับสนวุ่นวายใจนะคะดังนั้นก็เบยิปซีก็แนะนำให้ท่านที่เกิดราศีกรกฎในช่วงนี้เนี่ยนะคะให้มีในเรื่องปฏิบัติธรรมนะคะตามปฏิบัติธรรมปฏิบัติตัวเองเนี่ยตามศาสนาของตัวเองนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ศาสนาใดๆก็ตามนะคะให้พยายามเนี่ย ปฏิบัติตามศาสนาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านนะคะอืมและถ้าเกิดเป็น ศาสนาพุทธก็แนะนำให้ทำไมคะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอืมเนี่ยทำจิตใจให้เป็นไงคะผ่องแผ้วทำจิตใจให้เบิกบานนะเวลานอนก็ให้อย่าอย่านอนดึกให้รีบนอนนะคะเนี่ยเวลานอนก็อย่านอนดึกอย่าอย่าไปฟุ้งซ่านอย่าแปรปรวนอย่าไปคิดมากคิดเยอะในเรื่องอะไรหลายอย่างเลยเนี่ยคิดเยอะมากเลยนะคะอ่าเบนแนะนำนะคะหินค่ะหินแนะนำนะคะอันนี้เป็นอเมทิสนะคะหินอันนี้มีอายุเป็นพันปีเลยนะคะเขาเนี่ยเอามากำไว้นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยรู้สึกสับสนวุ่นวายใจแบบนี้นะคะจิตใจมันแปรปรวนมันแบบมันไม่ happy อ่ะมันยังไงก็ไม่รู้ไพ่มันไม่สวยงามเลยนะสับสนวุ่นวายใจนี่เอามากำไว้ในมือนะคะอเมทิสก่อนนอนเวลาท่านเนี่ยอาบน้ำอาบท่าทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทำภารกิจอะไรประจำวันเรียบร้อยแล้วนะคะสวดมนต์ปฏิบัติตามศาสนาของท่านเสร็จแล้วท่านก็ทำไมเอามากำไว้ในมือ นะคะ เวลานอนกำไว้ดูกันหรืออาจจะเอามาวางไว้ใต้หมอนก็ได้นะคะหรือเอามาตั้งไว้ในห้องนอนของท่านก็ได้นะคะเนี่ยหินเขาเป็นหินบำบัดในด้านของการ มีเรื่องวุ่นวายใจหรือมีเรื่องอะไรที่เยอะๆในในในสมองแล้วเนี่ยนะคะเอามากำไว้ นะคะ อย่าง อาจารย์ขุนเขาเนี่ยก็บอกแล้วว่าเวลาเราหลับเนี่ยสมองเราก็ยังทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่ว่านะคะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ท่านเนี่ยก็ยังตรัสเอาไว้เลยว่าให้เราเนี่ยทำไมคะ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิให้มีสติปฏิบัติธรรมนะคะทำจิตใจให้เป็นไงเบิกบานให้ผ่องแผ้วนะคะแล้วก็นำหินเนี่ยมาไว้ในห้องอีกเห็นไหมคะเป็นตัวช่วยนะคะทำให้จิตใจเป็นไงเบิกบานไม่วิตกกังวลใจไม่เคร่งเครียดนะคะสบายอกสบายใจนะคะสำหรับทุกๆศาสนาเลยนะคะสามารถปฏิบัติตามศาสนาคำสั่งสอนของท่านได้นะคะเอาล่ะดูต่อใบนี้บอกได้เลย สิ่งที่สิ่งใหม่ๆที่ท่านกำลังเริ่มดำเนินการเนี่ยนะคะ ตัวท่านเองมีความโชคดีอยู่อย่าง ตัวท่านเองเป็นคนฉลาดไหวพริบดีเห็นไหม แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนในวงการในวงสังคมมาดี นะ แล้วก็ได้กำลังอกกำลังใจลูกหลานในครอบครัวดีลูกน้องบริวารดี เห็นไหมเนี่ย ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะลงมือทำนะฮะ ก็ ในไพ่ก็บอกเลยว่าให้มีความจริงจังจริงใจตั้งอกตั้งใจจริงมุ่งมั่นจริงเอาจริงกับมัน ต้องประสบความสำเร็จในอย่างแน่นอนนะคะ อืมเนี่ยไพ่ใบนี้บอกเลยใบสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องทำไมคะ อดทน ใบนี้ต้องอดทน ไม่ว่าท่านจะดำเนินอะไรก็ตามในช่วงนี้ มันเหมือนกับการฟื้นฟูใหม่เริ่มต้นใหม่ในบางอย่าง หรืออย่างบางท่านหรืออย่างบางท่านดำเนินชีวิตของท่าน มาอยู่แล้วแต่จังหวะช่วงนี้มันก็อาจจะมีอะไรที่มันท้าทายชีวิตของท่าน นะคะเออเนี่ย ไพ่ก็บอกมาว่า ให้อดทน นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ นะคะแล้วตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยก็มีโค้ชดีๆโค้ชน่ารักเยอะแยะมากมายนะคะที่มาแบ่งปันความรู้นะคะให้กับผู้คนในโซเชียลผู้คนในวงสังคม นะคะและยังมีการเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เรียนฟรี นะคะ อืมเนี่ยค่ะลองเข้าไป search ดูใน YouTube นะคะ อย่างโค้ช coaching ที่เบยิปซีคลายใจกำลังติดตามอยู่ตอนนี้ก็อย่างเช่นนะคะ มีอาจารย์ขุนเขาค่ะนะคะ แล้วก็มีอาจารย์เงาะ มีมาสเตอร์ปรินเอ่อมีมาสเตอร์ปรินนะคะ เจ้าของทฤษฎีกลับหลังหัน มีอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี แล้วยังมี coaching อีกมากมายเยอะแยะเลยนะในใน YouTube เป็นมันเป็นขุมทรัพย์เลยนะคะใน YouTube เนี่ย และที่สำคัญเราไม่ต้องเสียตังค์ด้วย แล้วเราก็ได้ความรู้อะไรดีๆ มากมายนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ เผื่อจะได้ไอเดียอะไรดีๆ ลองเข้าไป search ดูนะคะ ใน YouTube ค่ะนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่กดติดตามเบนะคะ และเป็นกำลังใจให้เบยิปซีคลายใจค่ะ และเบก็ รบกวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วยกดติดตามเบ กดไลค์กดแชร์ ให้เบยิปซีคลายใจด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ